สวัสดีครับผมฮาริส ส.จิตรสนองชาติ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่กับปกรณ์ครับ
อยู่ที่
แถวจันทร์
อ๋ออยู่ที่จันทร์เลย แล้วมีใครเป็นคู่ซ้อมไหมจันทร์ตอนนี้
พวกพี่พี่ในค่ายครับ
เออช่วยกันนะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะดิ
สิบห้าย่างสิบหกครับ
อืมสูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ประมาณ
ร้อยหกสิบกว่าเกือบร้อยเจ็ด
อืมน้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ บี เอ็ม เนาะเคยต่อย บี เอ็ม ไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ไม่
อืมเขามวยสไตล์
มวยซ้ายครับครบเครื่อง
วันนี้มาเจอบี เอ็ม เนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามเกมครับ
อ่า ล่าสุดต่อยไว้ที่
ช่องเจ็ดครับ
วันนั้นต่อยกับ
ชัดชัยน้อยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรอ เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบกว่าครับ
ร้อยตอนนี้ต่อยร้อยยี่สิบสี่เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักยัง
ช่างครับ
เป็นไงบ้าง
เกินจุดสอง
จุดสองเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อย ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะ
ครับผม
แจ้งเกิดด้วยนะ คุมมากี่กิโล
สี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
เจ็ดสิบกว่า
คนจังหวัด
กรุงเทพ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ติดตามนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ